สวัสดีครับนะฮะวันนี้ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้ารีโอนะครับนะฮะ
อาบน้ำเลย
เจ้ารีโอเป็นลูกชายของเจ้ามาริโอครับนะฮะ ที่หล่อเหลาเอาการมากอะ ถ้าเอาเรื่องของกระบาลแล้วก็ซุ้มหน้าที่ smooth เนี่ยผมยกให้ตัวนี้เลยนะครับนะฮะเป็นวัวที่ หล่อมากที่ฟาร์มก็จะคลอดหนึ่งแม่ครับแดงเจริญทรัพย์นะนี่คือสามีของแดงเจริญทรัพย์เลยนะครับนะฮะ นะทรงหูพิมพ์นิยมโคนกำกลางบานไปก็ที่สำคัญนะฮะ เรื่องของกระบาลนี้คือสุดๆเลยตอนนี้นะครับนะฮะก็ วันนี้นะครับผมมานะเที่ยวหาพี่ป๋องนะครับนะที่บ้านหมอนะครับนะที่บางขโมดแล้วก็นี่ก็เอ็นบอกว่ากำลังจะ เตรียมตัวอาบน้ำเพื่อที่จะไปร่วมงานนะครับในงานพรุ่งนี้นะแต่ว่าเราจะเดินทางวันนี้นะครับนะตอนเย็นก็น่าจะมีสังสรรค์ใช่ไหมพี่ป๋อง
ครับ
นะครับนะเรื่องของกระบาลนี่คือสุดๆเลยตอนนี้นะกระบาลนี่กลมมนเลยนะฮะเขาใหญ่มากครับนะฮะ ก็ พี่ป๋องตอนนี้น้ำเชื้อชุดละสามพันเท่าเดิมใช่ไหม กี่ให้กี่หลอดนะครับ
ห้าหลอด
สิบห้าหลอดนะครับนะท่านใดสนใจนะที่งานที่สำคัญนะฮะ หลอดเนี่ยนะครับนะขนาดหลอดพิเศษ ศูนย์จุดห้า คือหลอดใหญ่เลย นะครับนะหลอดใหญ่สีเขียว นะครับนะหลอดใหญ่สีเขียวน้ำเชื้อวิ่งดีมากนะฮะ นะน้ำเชื้อวิ่งดีแข็งแรงหลอดใหญ่นะครับ อ๋อตัวไหนที่ผมติดได้ยากนะลองใส่เจ้าลีโอดูนะฮะโป่งเดียวนะครับนะฮะน้ำเชื้อดีมาก
นี่ก็โป้งเดียวเนี่ย
นะโป่งเดียวเลยที่ป๋องบอกนะครับนะ ใบใบเยอะจริงครับนะดูเนื้อตัวครับนะ เนื้อตัวดีมากครับ
เนี่ยทีเดียวเนี่ย เนี่ย ไอ้ตันเนี่ย เนี่ย
ครับ
ไอ้ตันก็ทีเดียวเนี่ยไม่จะซ้ำเลยเนี่ย
อ๋อ ครับนะ
นี่ก็ทีเดียวกันเลย
สุดๆนะครับนะฮะเรื่องของซุ้มหน้าของกระบาลเนี่ยนะครับนะฮะ
ดีดีโอเรียกชนอ่ะยืนยืนยกสิลูก
นะ นี่เลย
ยกเลยลูกอืมเดี๋ยวเนี่ยเราเนี่ย
อาจารย์มามุมนี้ดีกว่า <coughs> นี่มุมนี้เลยนะคะ
รอสิลูกรอรอยิ้มรอ
หล่อมากครับนะหล่อจริงครับ ใหญ่ปีนี้ใหญ่มากครับ กี่ปีครับพี่หวังตอนนี้
สามปี สามปีสาม
สามปีครึ่งไหม
สามปีสี่เดือน
อ๋อไล่ๆกับเจ้าตูมตามมั้ยนี่ ตูมตามผมก็ประมาณอายุวันนี้
ดีดีดีลูกดีดีขาหลังสวยนะลูกสวย ดีดีหน่อยก็ถ่ายรูป
โอ้หล่อมากครับเนี่ยตัวนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ในไลฟ์สดของพี่ต้องไบโอเทคนะคะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่กับพี่สารวัตรป๋องนะคะ
ลูกเจ้าริโอ
มีพ่อพันธุ์ดาวรุ่งพุ่งแรงเลยนะคะ ก็คือเจ้าลีโอค่ะ สวัสดีค่ะ พี่มานิดค่ะ พี่มานิดบอกว่าสวัสดีครับค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กับพ่อพันธุ์ที่อ่าจะบอกว่าเป็นที่สุดของหัวกระบาลเลยนะคะ ก็คือเจ้าลีโอนะคะ เจ้าลีโอเป็นลูกชายตัวเก่งอีกตัวหนึ่งของเจ้ามาริโอค่ะ อยู่ที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้หล่อเหลาเอาการมากๆเลยค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะที่คอกของครูจันนะคะ ก็ได้ผสมกับเจ้าแดงเจริญทรัพย์เอาไว้นะคะ แล้วก็เดือนหน้าก็จะคลอดแล้วค่ะนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็รอชมผลงานได้เลยนะคะ เป็นไงคะพี่ต้องตัวนี้
โอ้ตัวนี้เรื่องเอ่อความหล่อนี้นะฮะ เต็มสิบให้สิบเอ็ดไม่หักเลยครับนะเพิ่มไม่ด้วยครับ
ค่ะ เพิ่มให้ด้วยเลยใช่ไหมคะ
โอ้หล่อมากครับนะ ปีนี้ใหญ่มากครับ เจ้าลีโอครับนะดูครูจันดูกระบาลดูเขาเลยครับ
ผลงานเนี่ยผลงาน
สุดๆเลยครับ
นี่ค่ะ
ผลงานมีออกแล้วครับนะ
เดี๋ยว
นู่นเลยนะครับ
เดี๋ยวก็ไปโชว์เดี๋ยวก็ไปโชว์แล้วมี
หล่อ
อ่ารอบนี้นะคะที่งานสามโก้นะคะ
เรามีหลายตัว
ก็จะ
มีผลงานเจ้าลีโอครับ
ลูกเขาอะ
พาผลงานของเจ้าลีโอไปด้วยนะคะ
หลายตัวมีหลายตัว
โอ้หล่อจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นวัวที่เชื่องด้วยนะคะ
หล่อมากครับนะ หล่อมากครับ
ทั้งหล่อทั้งเชื่องเลยนะคะ ตัวนี้นะคะโอ้กระบาลเท่จริงๆเลยนะคะ
อันนี้ครับ
กระบาลสวย
ก่อนมานี่ผมโม้ให้ครูจันฟังนะว่าลูกว่าลูกมาริโอต้องมาดูกับบานตัวนี้นะเป็นไงบ้างครูจัน
ค่ะ โอ้หล่อมากพี่ต้องนะคะ สวัสดีค่ะ คุณอบนะคะ บอกว่าสวัสดีครับค่ะ เดินทางมาหรือยังคะ รอบนี้ได้มาที่สามโก้จังหวัดอ่างทองไหมคะ
โอ้หล่อจริงครับ
หล่อไหมคะ
หล่อมากครับเนี่ย
นี่แหละค่ะคือเจ้าลีโอนะคะ
ลีโอของจริงของแท้ครับ
โอ้ถ้าเอาออกแดดนี้แบบจะแบบบอกเลยว่าจัดจ้านมากนะคะ
นี่ขนาดไม่ได้อาบน้ำมะนี่นะยังหล่อขนาดนี้
เดี๋ยวจะอาบเดี๋ยวจะอาบ
โอ้หูแม่พี่ต้อง
กระบาลนี้สุดๆครับ
ทรงหูสวยนะคะ ทรงหูสวยลูกหยิกลูกหยักดีเลยนะคะกอยเกี่ยวเสมอกันทั้งสองข้างเลยนะคะ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ที่หล่อมากๆเลย เดี๋ยวให้ดูข้างๆค่ะ หล่อไม่หล่อนะคะ ให้ดูเองเลย อ่ะยกหัวหน่อยลูก
หัวดีๆลูกหัวยกหัวด้วย
นี่
ว่าไงถูกใจครูจันไหมครับ
ป๊าดขาไหมพี่ต้อง
อืม
กระทู้ขาตรงเลยนะคะ ยืนสวยมากนะคะ อันนี้คือไม่ได้จัดท่าอะไรมากมายเลยนะคะ เขานี่คือเขายืนตามธรรมชาติของเขาเลยนะคะ ลำตัวยาวค่ะ เหลี่ยมตัวดีนะคะ วัวตัวนี้ค่ะ
ที่สำคัญนะฮะตอนนี้
ตัวนี้ก็สามปีกว่าแล้วนะคะถ้าสนใจน้ำเชื้อนะคะติดต่อพี่ต้องไบโอเทคได้เลยนะคะเพราะว่าที่ถังของพี่ต้องก็มีนะคะหรือว่าถ้าสนใจที่จะชมตัวจริงนะคะไปเจอกันที่งานสามโก้ค่ะจังหวัดอ่างทองที่จะประกวดในวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็พี่สารวัตรป่องก็จะเอาผลงานไปให้ชมด้วยนะคะว่าผลงานของเจ้ารีโอเนี่ยออกมาเป็นยังไงนะคะ
ครับ
คุณจันบอกเลยว่าตัวนี้นะคะหล่อครบเครื่องมากๆเลยนะคะ หล่อมากเลยนะคะ
โอ้นะฮะก็ผม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงสร้างนะคะแล้วก็หน้าดั้งกระบาลหูความสวยงามได้ทั้งความสวยงามได้ทั้งโครงสร้างนะคะดังนั้นตัวนี้ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่ครบๆอีกตัวหนึ่งนะคะ ฝากด้วยนะคะสำหรับเจ้าลีโอนะคะ
ท่านใดสนใจน้ำเชื้อขอเบอร์พี่ป๋องเลย
ค่ะขอเบอร์พี่ป๋องหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้าค่ะ
เจ็ดเก้าเก้าครับ
เจ็ดเก้าเก้า
ศูนย์สามเก้าสามครับ
ศูนย์สามเก้าสามนะคะ ติดต่อพี่สารวัตรป่องได้เลยนะคะหรือว่าติดต่อที่พี่ต้องไบโอเทคก็ได้นะคะติดต่อมาที่เพจได้เลยค่ะต้องไบโอเทคนะคะหรือว่าเบอร์โทรของพี่ต้องนะคะศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้า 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 แปด เจ็ดนะคะสามารถโทรมาได้ทั้งสองช่องทางนะคะทาง พี่สารวัตรป่องก็ได้หรือว่าทางพี่ต้องไบโอเทคก็ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวทางทางพวกเราเนี่ยก็จะประสานไปที่พี่สารวัตรป่องเองนะคะก็ได้นะคะได้หมดเลยทุกช่องทางนะคะเพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นพ่อพันธุ์ที่หล่อครบๆอีกตัวหนึ่งนะคะแล้วก็ราคาน้ำเชื้อนี้สุดยอดของความมิตรภาพนะคะก็คือเกษตรกรนะคะสามารถที่จะแบ่งปันไปพัฒนาวัวที่คอกท่านได้เลยนะคะชุดละ
โอเค โอ้สุดๆนะนะเจ้าริโอครับ
สามพัน บาทใช่ไหมคะ
ให้ไปเลยสิบห้าหลอดครับ
ได้กี่หลอดคะ
สิบห้าครับ
สิบห้าหลอดใช่
ตอบแทนเลยสิบห้าหลอดครับนะ
โอเค
ถูกหลอดละสองร้อยครับนะ
สิบ แถมห้านะคะสิบแถมห้าจัดไปเลยค่ะสิบห้าหลอด สามพัน บาทนะคะหลอดละสองร้อยนะคะเดี๋ยวตัวนี้นะคะก็จะไปโชว์ในงานค่ะไปยนโฉมได้เลยนะคะตัวนี้ใหญ่มากค่ะโครงสร้างดีเลยนะคะ ว้าว
ชมตัวจริงได้ที่งาน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็เข้ามาชมอยู่ประมาณ
สามโก้ครับ
ยี่สิบท่านนะคะโหดีใจมากๆเลยนะคะ
เนี่ยตรงนี้ครับ โอ้สุดๆตัวนี้
เนี่ยค่ะ มีไข่สองใบนะคะ
โอเค อ่าคุณจันเดี๋ยวเราจะนั่นกัน
วันนี้นะคะภารกิจนะคะหลักๆเลยก็คือจะต้องมาตรวจท้องสาวตัวนี้เลยตัวนี้เป็นเจ้าสาวของเจ้าลีโอด้วยใช่ไหมคะ
อ่าจะตัวตอนนี้ครับ
อ่าอันนี้ก็คือโป้งเดียวเหมือนกันนะคะลีโอเนี่ยก็คือว่าส่วนมากก็คือโป้งเดียวนี้ติดปิดบัญชีนะคะดังนั้นนะคะก็มา
ที่ฟาร์มก็ใส่โป้งเดียวเลย
ยืนยืนจริงจริงจริงตัวเดียวก็นี่เดียวเดียว
อย่างของเจ้าแดงเจริญทรัพย์ที่อยู่ที่ข้อของครูจันแล้วก็พี่ต้องเนี่ยค่ะ
อ๋อตัวซุ้มหน้า
ก็
ฟ้าประทานจริง
โป้งเดียวติดปิดบัญชีเลยค่ะตัวนี้ก็คือทั้งสองตัวนี้เป็นผลงานเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ตัวนั้นลูกไอโอดินครับตัวนี้ตัวนี้
ตัวไหนคะตัวนี้ใช่ไหมคะนี่ค่ะนี่คือผลงานของเจ้าลีโอ
ไม่สบายซึมๆหน่อย
อ๋อหนูไม่สบายเหรอลูก
วิ่งตากแดดนะ
อันนี้จะได้เอาไปที่งานไหมคะ
ยังไม่รู้เลยครับจะดูกันดูเย็นก่อน
เดี๋ยวรอรอสถานการณ์ก่อนนะคะว่าเป็นยังไงใช่ไหมคะ
แต่แต่มีตัวไปตัวไปมีใหญ่ตัวมีเอาไป
อ๋อค่ะตัวไหนไปบ้างคะอยู่ที่ข้อนี้มีไหมคะ
พ่อชาวบ้านเลย
อ๋อค่ะ
เขาจะไปเขาจะไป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 ประกวดใช่ไหม
อ่ายกคอขึ้นหน่อยลูกนะคะนี่เป็นผลงานของเจ้าลีโอนะคะ
ดีลูก ดีลูกดี ดีไปลูก
สวัสดีค่ะคุณปล่อยให้งงนะคะบอกว่าสวัสดีครับพี่ต้องค่ะ
นี่ผลงานของเจ้าลีโอครับที่ที่คอกที่ ที่ฟาร์มของพี่ป๋องเลยฮะ
นี่ สวัสดีค่ะจ่าโตโคราชค่ะจ่าโตเดินทางหรือยังคะ อันนี้เป็นผลงานของโอดินเหรอคะ
ครับ
จ้าเอ
ลุกลุกมาลุกลุกเร็วเอ้ยเดี๋ยวเลย
อ่าลุกขึ้นมาคู่กันเลยลูก หัวเดี๋ยวหัวชนลูกเออดิ นี่ ตัวนี้จะไปงานด้วยไหมคะ
ตัวจะเอาไปครับเลย ไปดูก่อนดูก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะจ่าโตบอกว่าสวัสดีครับค่ะ นี่ค่ะ
เจ้าลีโอ
เราอยู่กับพี่สารวัตรป๋องนะคะตอนนี้เช็ดตัวใหญ่เลย <laughs> ค่ะ
เดี๋ยวจะไปโชว์จะไปโชว์
สวัสดีค่ะนายหัวดวงนะคะเสียดวงนะคะบอกว่าสวัสดีครับค่ะขอบคุณสำหรับหัวใจรัวๆนะคะของทุกท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดของครูจันแล้วก็พี่ต้องค่ะ
ตอนนี้เราจะตรวจท้องก็น่าจะได้เวลาอันเป็น นั่นละ
อ่าโอเคตรวจท้องได้เลยค่ะ
แล้วเอล่ะ แล้วเอล่ะ
นะฮะ
เออ่ะ
เราเสร็จเราค่อยไปพี่เอาของเราก่อน
ฝั่งฝั่งผมแป๊บเดียว ผมมันง่าย
เนี่ยค่ะ
เยอะเลยผมเชื่อ
ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะตัวนี้ค่ะเจ้าลีโอนะคะสวัสดีค่ะคุณไบรอันนะคะคุณไบรอันบอกว่าสวัสดีครับพี่ค่ะ คุณไบรอันโคราชนะคะให้ดูค่ะตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ลูกชายเจ้ามาริโอนะคะที่ หล่อครบๆตัวหนึ่งเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูทรงหูค่ะนี่ หู หนูไม่ค่อยยกหัวเลยลูก
ก้มมาเล่นกับพี่ไง
ไปเด้อ
สวัสดีค่ะพี่เอนะคะพี่เอบอกว่าสวัสดีครับครูจันแล้วก็หมอต้องค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะเดินทางไปที่คอกของพี่เอแล้วนะคะ นี่เจ้าลีโอโชว์ความหล่อน้อยนะคะ เอ โอ้กรอบปากสวยนะพี่ต้องตัวนี้
โอ้กระบาลนี่สุดๆเขามาเยอะแล้ว
อ่า หล่อไหมคะอ่ะให้ดูข้างๆเลยค่ะ
นี้เป็นความพิเศษนะตัวนี้เป็นวัวที่กระบาลนี่สุดยอดเลย แล้วก็คราวนี้เขาออกมาเยอะแล้วนะฮะ แต่ก็ยังนะครับนะ กรอบปากยังสวยงามอยู่ไม่ยืดไม่หย่อนนะครับตัวนี้กรอบปากสวย
แม่ของเขานี่เป็นทางสายแดงบ้านสิงห์เหรอคะ
ครับ
อ่า
ให้เขาเป็นลูกไอ้ไอ้
เป็นลูกสาวของใครนะคะ
ไอ้หมื่นล้าน
หมื่นล้านนะคะ
ลูกแดงมันสิง
ใหญ่มากสวยมากครับนะรอเอาการได้เกิน นั่นใช้ชุดละสามพันนะครับนะก็พรุ่งนี้ นะพรุ่งนี้นะครับนะท่านใดสนใจน้ำเชื้อของเจ้าดีโอหิ้วถังมาได้เลยที่งานสามโก้
ค่ะ
ยอมลงไปแล้วของหมอ เฮ้ยฉีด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 แก้ไขไปด้วย
ครับ โอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับนะ
เออจะ
ค่ะ
เออเดี๋ยวฉีดให้แก้ไขผมหน่อย
ได้นะครับ ได้ครับเดี๋ยวเรากดท้องได้ปะ
แล้วแก้ไขเหรอเนี่ยที่ฉีดสองคืน
สวัสดีค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่เข้ามาในไลฟ์สดของครูจันนะคะ
แก้ไขกำลังลง
ฝากกดไลค์กดหัวใจกดแชร์ให้ครูจันด้วยนะคะตอนนี้ครูจันก็จะมาโชว์พ่อพันธุ์ตัวนี้แหละค่ะเจ้าลีโอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อก่อนเช้ามันมัน
นะคะ เจ้าลีโอสุดหล่อนะคะเป็นพ่อพันธุ์อยู่ที่สระบุรีนะคะตัวนี้นะคะครูจันก็เพิ่งได้มาเจอตัวครั้งแรกเลยนะคะ
โอ้เนี่ย
ครูจันชอบมากๆเลยอ่ะในเรื่องของโครงสร้างนะคะขาใหญ่ยืนตรงเลยนะคะกระทู้ขาสวยค่ะตัวนี้นะคะยืนก็สวยนะคะหน้าก็หล่อกระบาลก็ perfect เลยนะคะ รวมๆแล้วถือว่าไม่ใช่หล่อธรรมดาถือว่าหล่อมากนะครูจันว่านะคะแล้วก็ไม่ผิดหวังค่ะเพราะว่าเลือกตัวนี้แหละที่มาผสมกับแม่หรือว่าน้องแดงเจริญทรัพย์ที่อยู่ที่คอกนะคะซึ่งเป็นวัวที่พี่น้อยพี่ผันเนี่ยให้น้องไก่ต้งไก่ต๊อกมานะคะดังนั้นเนี่ยพอมาผสมกับเจ้าลีโอนะคะอีกเดือนนึงเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยนะคะก็จะถึงกำหนดคลอดแล้วรอลุ้นกันนะคะว่าผลงานของเจ้าลีโอจะเป็นอย่างไรนะคะ
ถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปนะ นี่สวย
อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวผู้จันขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะดังนั้นก็ฝากชมคลิปด้วยนะคะชมคลิปของพวกเรานะคะเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะคะ แล้วก็จะได้เอาไว้ตัดสินใจค่ะถ้าอยากชมตัวจริงนะก็ไปที่งานสามโก้จังหวัดอ่างทองได้เลยค่ะ
เที่ยวไหมเที่ยวไปเที่ยวกันไหมลูกไปเที่ยวไหม เที่ยวงานสามโก้ไหมต้องไปไหม ยืนอยากไปด้วยยืนยืนเนี่ย
สวัสดีค่ะ